สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ เอาเสื้อจากเศษไหมมาให้ดูอีกตัวหนึ่งค่ะ ด้วยตอนนี้ เสียดายไหมค่ะ ก็เลยเอามาถักแล้วก็มาแนะนำท่านผู้ชม ว่าเสื้อถักง่ายๆ ด้วยหลากสีก็สวยได้เหมือนกันค่ะ ก็สวยได้เหมือนกัน แต่ว่าสีเอาสีที่มีนะคะ ที่เหลือๆอย่างเงี้ยค่ะ มาถักไล่สีไปนะ แล้วก็แต่งขอบแขนหน่อยหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นไหมอินโดนะคะ ของเสื้อตัวนี้ค่ะ พอดีมีช่วงหนึ่งบุภาถักเป็นชุดเดทอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ไหมอินโด แล้วมันจะเหลือไหมอยู่นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอามาทำเสื้อหลากสี ออกมาก็สวยดีค่ะ สวยดีนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อกันค่ะ ตัวนี้ไหมนะคะ จะใช้ไหมเป็นไหมของอินโดค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไหม เสื้อตัวนี้บุภาจะใช้ไหมประมาณนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ เส้นมันจะใกล้ๆกันค่ะเนี่ยค่ะ เส้นมันจะใกล้ๆกัน อันนี้นี่มันหลายยี่ห้อนะคะ หลายยี่ห้อ หลายเจ้าที่สั่งมาเนี่ยค่ะ ไหมก็จะเส้นไหมใกล้ๆกัน ทีนี้บุภาก็ เอามาทำดู นี่ก็เหลือเป็นเศษไหมค่ะ ก็อาจจะได้เสื้อ ก็เกือบอีกตัวหนึ่งนะคะ เกือบอีกตัวหนึ่ง เนี่ยค่ะ เหลืออย่างละนิดละหน่อย ทีนี้ก็เสียดายไหม ก็เลยเอามาถักเล่นเป็นลายตะข่าย ลายตะข่ายธรรมดาเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นเศษไหมอย่างนี้เนาะ เข็มบุภาใช้เข็มเบอร์4นะคะ ใช้เข็มเบอร์4สำหรับไหมอินโดเนาะ ไหมอินโด ตัวนี้บุภาถักจากชายขึ้นไป ถักจากชายขึ้นไปไหมจะเส้นใหญ่อยู่นะคะ รีดค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกัน ตัวไหมนะ เพราะไหมมันจะแข็งค่ะ อันนี้รีดชนิดที่แบบหลายรอบเลยค่ะ แต่ว่ารีดครั้งเดียวนะคะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้รีดอีก ก็คือใช้ครั้งเดียวไปเลย ทีนี้ก็จะมีปัญหาตรงที่ชายเนี่ย คือตอนบุภาเก็บชายนะคะ ใช้ตัว X สองหลักลงในห่วงนะคะ พอด้วยไหมมันเส้นใหญ่นะ ชายมันก็เลยบานๆนิดนึง พอรีดออกมาค่ะ มันเหมือนย้วยๆนิดนึง บุภาก็เลยถ้าย้วยๆเนี่ยค่ะ พอใส่ มันไม่สวย ก็เลยต้องเอาเชือกมาผูกเอวเพื่อให้ตรงนี้มันก็จะย้วยนิดนึงค่ะ มันก็จะออกมาดูดีหน่อย เนี่ยค่ะ ก็ถัก พอดีถักเชือกเนี่ยไว้อยู่แล้วนะคะ ด้วยไหมอันนี้นะ ก็เลยเอามาถักเป็นผูกเอวไป ถักเป็นเสื้อผูกเอว ก็จะ คือจ้ำเข้ามาหน่อย นะคะ เพราะว่าด้วยชายนี่มันบานๆนะ อันนี้เก็บตัว X นะคะ ไล่สี ไล่สี ไล่สีใหม่ก็เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็คือใช้แค่พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็แต่ไหมแต่ละไหมมันไม่เหมือนกันก็มีสั้นบ้างยาวบ้างเนี่ยค่ะสั้นบ้างยาวบ้างพอรีดออกมานี่รีดออกมามันก็จะได้ห่างแบบนี้นะคะได้ห่างแบบนี้ ส่วนขอบแขนเนี่ย พอไม่เก็บอะค่ะมันไม่เรียบร้อยเลยก็เลยต้องเก็บขอบแขน ก็ทำมาบานนิดนึงอันนี้พลาดไปตรงที่ใส่ ช่องเนี่ยใช้3หลัก ที่จริง2หลักก็จะพอดี อันนี้ไม่ได้ขี้เกียจแก้ค่ะก็เลยปล่อยเลยตามเลยตรงช่องนี้นะถ้าเราใช้2หลักอย่างเงี้ยค่ะแขนมันก็จะไม่บานก็จะเป็นออกบานๆนิดนึง เป็นบานๆนิดนึงนะคะ ส่วนคอนะ บุผาก็ถักจนชนเลยแล้วก็เปิดช่องกลางมันก็จะเป็นคอปาด แล้วก็เก็บแขน เนี่ยบุผาส่วนใหญ่บุผาจะใช้ตัวเนี้ยใช้โซ่ไขว้ไปไขว้มาเนี่ยค่ะตรงระหว่าง ต่อ2อันเนี่ยนะเนี่ยค่ะระหว่างที่ต่อ รอยต่อตรงหัวไหล่เนี่ยนะถ้าหลายท่านที่มาใหม่ต่อคอไม่เป็นใช้ตัวนี้ก็ได้ค่ะใช้โซ่2โซ่ค่ะค่อมไปค่อมมาค่อมไปค่อมมาอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตรงหัวไหล่ มันก็จะได้ พอดีอยู่ที่สลับสีนะ อันนี้เวลาถักตรงชายนะคะแนะนำถักตรงชายอ่ะอย่าถักแน่นนะถักโซ่ ถักโซ่ให้ถักหลวมๆนะคะ เข็มใช้เบอร์4ใช้เบอร์4ตรงเริ่มแรกนะคะถักหลวมๆถักหลวมๆนะอันนี้ลายไม่มีอะไรท่านผู้ชมจะถักตามก็ได้นะเพราะอันนี้เราเล่นสี ทีนี้ถ้าเสื้อเล่นสีนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปหาลายมาใส่ เพราะว่าเราไม่เน้นลายเราเน้นสี เสื้อหลากสีนะคะเราใช้ธรรมดาเรียบๆเนี่ยมันก็จะออกมาสวยค่ะ ออกมาสวยนะเนี่ยเดี๋ยวบุผาเศษไหมเนี่ยบุผาจะถักอีกตัวหนึ่งเสียดายไหมก็น่าจะได้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ใส่คะไปอยากใส่สีอะไรก็ใส่ไป ตอนขึ้นต้นนะคะก็ อันนี้บุผาจะเวลาถักอะค่ะก็จะไม่ เอาโซ่มาชนกันนะบุผาถักอย่างเงี้ยขึ้นก่อน แต่ตัวเนี้ยบุผาใช้ดึงอย่างนี้นะคะพันหัวเข็มแล้วก็ดึงครั้งเดียวเลยแล้วก็1โซ่1โซ่แล้วก็เว้น1เว้น1บนเว้น1ล่าง นะคะ เพราะไหมมันเส้นใหญ่ค่ะ พอไหมเส้นใหญ่ก็เลยดึงแค่ครั้งเดียวพอไม่ดึง2จังหวะเสียเวลาค่ะ เพราะถ้าดึง2จังหวะไหมมาไม่หมดด้วย ไหม เวลาเราดึงอย่างเงี้ยค่ะ เส้นไหมอ่ะมันดึงยากเสียเวลา เนี่ยค่ะแต่สังเกตเพราะไหมมันแตกใช่ไหมคะ พอเราดึงอ่ะ เนี่ยค่ะเราก็ถัก พอถักเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะช้าหน่อยแถวแรกพอหลังจากนั้นก็ถักได้ไว อันนี้เสื้อตัวนี้บุภาถักเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเสื้อตัวนี้ วันครึ่งก็เสร็จวันครึ่งก็เสร็จเนาะก็ได้ใส่แล้ว อันนี้เอาจากเศษไหมมานะคะเราถักอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เวลาถักไปอย่างนี้นะคะ แรกๆเนี่ยเราก็ค่อยๆแถวแรกนะคะเราไม่ต้อง ยังไม่ต้องรีบนะ ให้มันตรงช่องมัน ถ้าเราถักตึงนะคะมันจะ ชายมันจะลังอ่ะมันจะลังอ่ะมันจะไม่สวย อันนี้สมมติวันนี้นะคะพอเราจะชนนะพอเราจะชนเราก็มาชนแบบนี้ นะคะ บุผัดทำแบบนี้ บุผัดจะไม่มาแบบ มาเอาโซ่มาชนกันก่อนเพราะไม่งั้นมันบิดค่ะมันบิดพอตรงนี้เราก็ดึงมันออกแล้วก็มาเกี่ยวดึงให้มันเหลือโซ่หนึ่งนะคะตรงชายเนี่ยแล้วก็มาเกี่ยวตรงเนี้ย มามัดตรงเนี้ย แล้วเราก็ขึ้นรอบต่อไปบุภาใช้แบบนี้นะทุกตัวของเสื้อค่ะ เอาลายนำไม่ได้เอามาชนกันขี้เกียจนับ พอแถวที่สองใช่ไหมคะ แถวที่สองแล้วก็ขึ้น อันนี้ปักลง ในช่องมันเลยนะคะ ปักลงในช่องมันเลย โซ่หนึ่ง นะคะ มันจะมีช่องมันอยู่ อันนี้จะถักหลวมมือก็ได้นะคะถักหลวมมือก็ได้แล้วแต่เราแต่ว่าถ้าหลวมก็ต้องหลวมหมดนะ ถ้าดึงแน่นก็ต้องดึงแน่นแต่อันนี้ไม่จำเป็นเราต้องดึงแน่นลายนี้ค่ะ ลายนี้ให้หลวมหลวมมือได้เลยนี่นะคะเราก็ปักตามช่องมันเนี่ย พอเรารีดมามันก็จะเป็นเหมือนช่องอยู่ มันจะสวยเองค่ะ พอเรารีดนะ ที่เป็นตาข่ายเนี่ยค่ะ เป็นตาข่ายง่ายๆแบบนี้ หรือจะเอาสลับ เดี๋ยวนะผู้ผาจะสลับให้ดู คืออันนี้แบบตรงๆนะ ถ้าเราขี้เกียจ ปัก ถักให้ได้เร็วกว่านี้ สมมติเราจะถักให้ได้เร็วกว่านี้นะคะ อันนี้นะ อยากถักเสร็จในวันเดียว2 วันอะไรได้ใส่อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็มาทำแบบนี้ อันนี้ลงหว่างกลางเลยนะคะเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยจะไปไวค่ะเนี่ย ค่อมอย่างนี้นะคะ เพราะเราไม่ต้องเสียเวลามาปักอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ย ทำค่อมอย่างนี้ แล้วก็ตรงหลักมันไม่แตกด้วยค่ะ เนี่ยนะ ทำแบบเนี้ย ทำแบบนี้แป๊บเดียว ถักแป๊บเดียวเสร็จไว ถามว่าสวยไหม สวยนะคะ สวยเหมือนกัน สวยเหมือนกัน แต่มันจะไม่เป็นตาสี่เหลี่ยม อันนี้แล้วแต่เราชอบเนี่ยค่ะ เนี่ยนะ เนี่ยค่อมอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องเสียเวลาปัก แล้วก็เวลาดึงนะคะ เราก็ดึงจังหวะเดียวเนี่ยค่ะ จะเอาแบบไหนก็ได้ จะเอาแบบวิธีนี้ก็ได้ ไหมอันนี้มันจะแตกหน่อย เส้นมันจะแตกนิดนึง ให้ดู นะคะ ให้ดูอีกแถวหนึ่งนะ คือลายนี้ไม่มีอะไรมาก เพียงแต่ว่าเราใส่สี ไล่สี สีก็ตามใจฉันนะคะ เราอยากใส่อะไรก็ใส่ไป ที่เรามี สีที่เรามีที่เศษไหมนะ ที่เรามี คือดีกว่ามันทิ้งๆขว้างๆอยู่ค่ะ ไหมก็บางทีมันก็มีแพงอยู่นะ เนี่ยค่ะ มันก็ถ้าลายครอบอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็สวยอยู่นะ นี่นะ ก็สวยอยู่ ก็มาแนะนำท่านผู้ชมว่าอีกลายหนึ่งจากเศษไหม จากเศษไหมนะ เสื้อตัวนี้ถ้าตกก็ตกXXL นะคะ ตก XXL XXL คอปาดเนี่ยค่ะ แขนตกตก ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ ก็ตัวใหญ่ แต่บุภาว่าสีมัน พอทำออกมาแล้วสีก็สวยค่ะ สีก็สวยเนี่ยนะ เนี่ยเป็นลายที่ง่ายๆค่ะ ลายง่ายๆ แต่ว่าเวลาไล่สีก็ไล่ขึ้นไป พอดีว่าสีม่วงเนี้ย มันมีอยู่แค่นี้ <laughs> หมดพอดี หมดพอดีได้แค่2รอบ ก็ไม่เป็นไร เพราะ แล้วใส่ข้างล่างก็เลยขึ้นไป ทีนี้พอวนไหมไปอ่ะ ก็เลยวนเป็น2รอบ ก็ได้สัก2รอบค่ะ ก็วนไล่สีไป ว่าเราสีไหนไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาตามสีของมันนะ ตามสีของมัน ก็ไล่สีไปมันก็จะเป็นเหมือน2แนว ก็ลองทำดูค่ะ ลองทำดูหลากหลาย อันนี้เป็นแบบง่ายๆ ส่วนใหญ่เสื้อแบบนี้เราก็ใส่สบายๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ